หากใครต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับ เป็น full team ทีมชาติอังกฤษนะครับผมยุคปัจจุบันนะ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ภายในงบประมาณนะครับสี่แสนล้านเลยนะครับ ก็บอกเลยว่า เยอะนะ ซึ่งเราเคยจัดทีมชาติอังกฤษไปแล้วนะครับ เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วเนาะทีมชาติอังกฤษปัจจุบันเหมือนกันแต่อันนั้นงบประมาณ สามแสน อันนี้เพิ่มมาอีกแสนหนึ่งก็ถือว่าน่าจะได้นักเตะที่โหดขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจัดกันมีใครกันบ้างนะครับผมไปดูกันป่ะโอเคก็นี่แหละเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นที่เราจัดกันนะ full ทีมชาติอังกฤษยุคปัจจุบันนะครับผมออกมาเป็นประมาณนี้นะ ก็ทีมที่เจ้าของไอดีเขามีคือเขามีแรดฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ พี เอช จี แล้วก็แม็กไกวเบสเวิร์คคัพอยู่แล้วเนาะเป็น full แมนยูไงเขาก็เลยมีสองคนนี้อยู่แล้วเนาะก็ ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับก็ออกไปก่อน นะก็จะเหลือเก้าคนนี้นะก็ไล่จากที่กองหน้าไปเลยนั่นคือแฮร์รี่เคนนะครับ จัดมาเป็นยี่สิบสาม ที วาย เลยบวกห้านะครับผมราคานี้บอกเลยว่าแพงมากเลยนะหนึ่งแสนล้านแต่เป็นหนึ่งแสนล้านที่ถือว่าเก่งเลยนะสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ ก็จะมี เอฟ พี เท่ากันอะ เอฟ พี ยี่สิบหกเท่ากันคือ ปี ดับเบิลยู ซี ที่เขาเล่นกันประมาณ ห้าหมื่น ล้านไงปีนั้นก็ถือว่าประหยัดงบได้อยู่แต่ว่าอยากใส่สุดไปเลยก็เอาเป็นยี่สิบสาม ที วาย ไปเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยค่าจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเตะลูกโทษหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่มาแฮร์รี่เคนมงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบ คือเป็นกองหน้าตัวจบแบบความเร็วไม่มีแต่จบได้สองเท้ายิงคมประมาณนั้นมงได้ทุกอย่างเนาะครบเครื่องในแดนหน้าแต่แค่ช้านิดหน่อยแค่นั้น นะครับ เคนเนาะซื้อมาแล้วเรียบร้อยหนึ่งแสนล้านนะครับแฮร์รี่เคน แล้วก็ปีกซ้ายมีแรดฟอร์ดแล้วนะที่เขามีอยู่แล้วก็เป็นปีกขวาครับบุคโยซาก้านะครับ ปี เอช จี ก็ต้องปีนี้แหละเพราะว่าค่าพลังอะไรด้วยแล้วก็ เป็นปีใหม่ด้วยไง เอ ไอ ใหม่ก็ความเก่งก็น่าจะยังก็น่าจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ พลังแฝงก็ปั่นกันเลี้ยงผ่านเนาะซาก้า ซ้ายห้าขวาสี่ด้วยนะก็ขวาก็พอเปิดได้ เปิดบอลได้ยัดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาซาก้าตอนนั้นได้มาประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้ไป สี่หมื่น แล้วเนาะ มาที่แดนกลางครับผม เป็น ซี เอ็ม สองคนเนาะ คนแรกก็จะเป็นเมสันเมาส์นะครับ ซึ่งเมสันเมาส์นี่ที่เขาอยากได้ด้วยเพราะว่าเป็น full แมนยูด้วยจะได้ซื้อเข้า full แมนยูเขาพอดีนะปัจจุบันนะครับ เคนเนาะเราก็ได้บูธอังกฤษปัจจุบันด้วยถือว่าดีเลยนะเมสันเมาส์ เอช จี นะครับ พลังแฝงก็ ยิงไกลยิงปั่น playmaker นะครับเลี้ยงผ่านแล้วก็มีพลังแฝงเพิ่มอีกอันหนึ่งนะ พลังแฝง wind walk ไอ้เหี้ยหายทั้งเกมเลย นะครับผม นัดที่เจอสเปอร์นี่คือหายไปทั้งเกมเลยบ้าไปแล้วนะครับเมสันเมาส์ก็ได้พลังแฝงเพิ่มอีกอันหนึ่งใส่ด้วย นะครับ โอเคเนาะแต่ stat ข้างในคือแบบความเร็วยิงไกลยิงปั่นอะไรคือดีนะ นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าได้อยู่แต่ว่านั่นแหละจะต้องรอปรับตัวนิดนึงนะสำหรับแมนยูเนาะ โอเคก็ราคาเราได้ประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะเมสันเมาส์นะครับผม โอเค นะมาที่ ซี เอ็ม อีกคนหนึ่งนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะเอาไปเล่น ซี เอ็ม เลยนะ ปี เอช จี นี่บอกเลยว่าพลังดีนะยิงไกลโกงด้วยนะยิงไกลตั้งหนึ่งร้อยสิบหกนะเยอะมากนะครับ โอเคยิงไกลยิงโค้งหนึ่งร้อยยี่สิบสองยิงไกลยิงปั่นได้หมดนะเทนแม่งมันเป็นแบ็คนะเว้ยแต่แม่งยิงไกลยิงปั่นได้เหมือนเจ้าคาเซโลอ่ะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งพอไปเล่น ซี เอ็ม อ่ะ stat ลดไปหนึ่งเองจากหนึ่งร้อยสิบสามเหลือหนึ่งร้อยสิบสองอ่ะก็ถือว่าเล่นได้นะถือว่าโอเคลดแค่หนึ่งนะครับ ก็เทนได้มาประมาณราคานี้แหละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เป็นราคาต่ำตอนนั้นพอดีนะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เทนถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็กลางรับตัวเดียวนะครับเป็นเดแคนไรส์นะครับยี่สิบสาม ที วาย ซึ่งปี เอช จี stat ดีกว่านิดนึงแต่ว่า ปี เอช จี ไม่มียิงไกลไง ถ้า เอช จี มียิงไกลก็เอาปีนั้นไปแล้วนะแต่ปีนี้มียิงไกลก็ดูน่าโอเคกว่าเนาะแบบพื้นที่นอกกรอบก็ได้ยิงไกลได้หน่อยนะเดแคนไรส์ พลังแฝงก็เนี่ย swerve ยิงไกล long pass นะเกมรับแน่นแล้วก็จ่ายบอลดีเนาะเดแคนไรส์นะครับ ราคาก็ได้มาประมาณ สี่หมื่น ล้านเนาะก็ถือว่าแพงแต่ก็ก็ได้อยู่นะแน่นอยู่นะครับ และมาที่แบ็กซ้ายนะครับ ซึ่งอยากจะบอกไว้ก่อนว่าแบ็กสองข้าง patch นี้นะแนะนำว่าแบ็กสองข้างอย่าไปเล่นปีไลท์บวกแปดเด็ดขาดนะครับ คือมันจะหลุดลุ่ยเลยนะมันจะตามปีกฝั่งไม่ทันเลยเพราะปีกฝั่งแม่งโกงมากนะครับมันทำให้ patch เนี้ย ทำให้ปีกสองข้างของอีกฝั่งมันเป็นแบบวิ่งดีขึ้นประมาณนั้นเนาะ ถ้าเอาไปไปเอาปีไลท์ปุ๊บบอกเลยตามไม่ทันนะครับนะก็เป็นปีที่แบบแบ็ก เอ พี สักสิบห้าขึ้นไปอะไรเงี้ยก็พอช่วยได้หน่อย นะครับแต่พอเป็นปีไลท์นี่เลิกเลยนะตามไม่ทันแน่นอนนะครับ ก็ใช้เป็น ชิเวล บี อี บวกแปดแล้วกันเนาะ ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเกมรับได้ stat ดีนะครับมีเลี้ยงบอลเร็วด้วย ราคาก็ สองหมื่น ล้านเท่านั้น ชิเวลไม่แพงมาก เนี่ยแล้วก็ไปขวาเป็นลิสเจม อี เบ็ดบวกแปด จริงถ้างบเราเหลือกว่านี้นะเราไปเอาปี ยี่สิบ ยู บวกแปดได้แต่แม่งแสนล้านเนี่ยโคตรแพง ก็เลยปีนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ stat มันห่างกันก็จริงแต่ห่างกันแสนล้านนะแบบอันนี้สามหมื่นอันนั้นแสนมันก็ไม่ไหวไง เอาปีนี้ก็พอเล่นได้นะความเร็วก็ถือว่ามีอยู่นะลิสเจม เนาะสามหมื่นล้านเท่านั้นอีเบ็ดใช้ได้อยู่ นะแล้วก็กองหลังนะมีแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นโตโมริแล้วกันนะ เอส พี แอล บวกหก ที่เลือกมาเป็นบวกหกเพราะว่า ยี่สิบสาม ที วาย บวกห้ามันประมาณ สองสามหมื่นซึ่งมันปังข้างในมาปี เอส พี แอล บวกหกเก่งกว่า ยี่สิบสาม ที วาย บวกห้านะครับสำหรับโตโมริเนาะ นะแล้วก็รูปร่างปีนี้เป็นปกติด้วยยี่สิบสาม ที วาย มันผอมไงอันนี้น่าจะแข็งกว่าแล้วก็เร็วกว่านะครับ แน่นกว่าเนาะประมาณนั้น โอเคนะซื้อมา สี่หมื่น ล้านเนาะก็นิดนึงแพงนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เก่งกว่านะครับ โอเค แล้วก็ผู้รักษาประตูนะอารอนแรมสเดลงบเรามันไม่พอก็เลยได้มาเป็นบวกห้าบวกหกไปก่อนนะครับ โอเคเนาะถ้าเขามีงบเหลือก็ค่อยมาซื้อบวกแปดที่หลังก็ได้ในอนาคตก็ถือว่าเหนียวขึ้นเนาะ ประมาณนั้นนะสำหรับสิบเอ็ดตัวจริงของเรา โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูในทีมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันไป โอเคครับผมก็มาอยู่กันในทีมแล้วนะอยู่กันในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะฟูลอังกฤษยุคปัจจุบันนะครับ ปีกสองข้างก็เป็นแรดฟอร์ดนะครับกับซาก้า เอช จี นะ กองหน้าแฮร์รี่เคนเลยยี่สิบสาม ที วาย พลังโคตรดีหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลาง ซี เอ็ม ก็จะเป็นเมาส์กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะยิงไกลดีมากนะไปลองเล่นมาแล้วยิงไกลโคตรดีเลยเมาส์เอ้ยอาร์โนนะครับ กลางรับก็เป็นเดแคนไรส์นะครับ แบ็กก็เป็นชิเวลลิสเจมเนาะหลังก็เป็นแม็กควาย กับโตโมรินะครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กพิวๆชนวิ่งไล่ชนตัวหนึ่งนะครับ ประตูก็เป็นแรมเดลบวกห้าเนาะ และงบมันเหลือนะครับเราก็ไปซื้อโฟเดน เอช จี มา ตัวนี้ก็ยิงไกลดีเปิดบอลดีนะครับมีความเร็วด้วยนะปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดนะโฟเดน แล้วก็อีกคนหนึ่งเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับ เอช จี สำรองกองกลาง ยิงไกลดีนะความเร็วไม่เยอะแต่จ่ายบอลดียิงไกลดีนะวอร์ดพราวส์โอเคเลยตัวนี้นะครับใช้ได้ นะประมาณนี้นะสำรองสองคนที่เราซื้อมาเพิ่มนะครับผม โอเคเนาะ ถือว่าสวยนะ ซึ่งทีมนี้ได้ boost ด้วยนะครับเป็น boost นี่เลยนะ feature ยี่สิบสองอังกฤษนะครับกับสองพันยี่สิบเอ็ดอังกฤษนะครับ ยี่สิบสองอังกฤษจะได้ประกบตัวบวกสามจบสกอร์บวกสามเนาะคล่องตัวบวกสองแล้วก็ส่งสั้นบวกสอง แล้วก็ยี่สิบเอ็ดอังกฤษก็จะเป็นความเร็วบวกสามจบสกอร์บวกสามความอึดบวกสองสมดุลบวกสองนะครับ ซึ่งไอ้ยี่สิบเอ็ดอังกฤษมันจะเพิ่มแค่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมันติด boost ของยี่สิบเอ็ดอังกฤษมันไม่ติด boost ของยี่สิบสองอังกฤษนะครับ ก็ดีเลยเอา boost ยี่สิบเอ็ดอังกฤษก็ดีเพราะจะได้ความเร็วบวกสามอ่ะจบสกอร์บวกสามแรดฟอร์ดมันก็เร็วขึ้นอีกจบดีอีกนะครับ แล้วก็เคนก็ได้เหมือนกัน มันเลือกให้เองเนาะเคนจริงๆมันก็ติดยี่สิบสองนะแต่มันให้ยี่สิบเอ็ดมาเพราะว่า เคนมันจะได้ความเร็วเพิ่มอีกมันก็ดูไม่ช้าเนาะ นะครับได้จบสกอร์เพิ่มอีกโอ้โห เนี่ยจบสกอร์ไปร้อยสามสิบสามความเร็วเพิ่มแปดอ่ะ นะครับถือว่า ก็มันก็ร้อยยี่กว่าๆมันก็พอช่วยได้นิดนึงเนาะ ประมาณนั้นที่เหลือก็เป็นแบบว่า พวกแดนกลางก็จะได้เรื่องค่าประกบตัวเข้าไปกองหลังกับแดนกลางได้ค่าประกบตัวก็ถือว่าดีนะ บวกถูกดีนะครับ กองหน้าก็จะแบบบู๊ความเร็วเงี้ยกองหลังก็จะเป็นแบบพวกได้ค่าเกมรับค่าประกบตัวไปเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่แท็กติกกันนะครับเป็นนี่เลยนะแท็กติกประมาณนี้แท็กติกทีม ก็ทำแผนนี้ไว้แล้วในช่องนะใครที่อยากศึกษาแบบเอ้ยการเล่นอะไรเพิ่มเติมก็ไปดูในช่องได้นะครับแผนนี้เลย แท็กติกนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้นะ สี่ หนึ่ง สอง สาม ทำไว้แล้วในช่องนะครับ แต่เคนนี่เราจะปรับจาก ซี เอฟ เป็น เอส ที นิดนึง คือมันไม่ต่างกันแต่ว่าปรับเป็น เอส ที แต่ว่าตั้ง เอ อาร์ สาม มันก็วิ่งลงมาช่วยเหมือนเดิมเนาะประมาณนั้น โอเคเนาะ ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติอังกฤษยุคปัจจุบันทีมนี้กันนะว่าจะโคตรโหดโคตรโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันป่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติอังกฤษยุคปัจจุบันกันนะครับในงบสี่แสนล้านจะโหดขนาดไหนไปดูกัน ช็อตนี้ไปแล้ววอร์ดเพาครับวางให้แรดฟอร์ดหลุดไปแล้วครับริมเส้น แรดฟอร์ดล็อกหนึ่งทีล็อกอีกหนึ่งที ย้อนมาให้วอร์ดเผายิงติดบล็อกแต่โดนอย่างนี้สไลด์ครับผมได้จุดโทษไปเลย นะวารานสไลด์มาลูกนี้แล้วไปแถมนะครับ สไลด์มาบล็อกแล้วเหมือนแบบ บล็อกได้แล้วนะแต่ว่ามือยังไปกวาด <laughs> วอร์ดเผาอยู่ล่วงเลยจุดโทษนะครับผม ก็รับหน้าที่ต่างหากเป็นแฮร์รี่เคนอยู่แล้วนะครับซ้ายบนนิ่มๆตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แฮร์รี่เคน นะตัวจบสกอร์ของเรานะครับผมเอาเรื่อง คมๆอยู่แล้วนะแฮร์รี่เคน ตอนนี้เดแคนไลท์แย่งได้ครับวอร์ดพราวส์มาให้แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดสุดเส้นเปิดข้ามไปเมาส์แปะมาให้เคนครับผมเนี่ยความคม เป็นตัวจบสกอร์นะครับ แค่ส่งให้เขาแต่เขาจบให้นะครับผมประมาณนั้น หาบอลเล่คมๆเข้าไปแฮร์รี่เคนสวยงาม แล้วต่อมาครับออกมาทางริมเส้นครับชิเวล แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดดึงจังหวะชิเวลเติมแล้วครับผมแล้วก็เปิดไปครับมีเทนตรงนี้พักอกหนึ่งทีโลเลยโอ้โหดูดิ แม่งยิงโคตรแรงนะเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน โอ้เหลี่ยมมุมแคบด้วยอ่ะนี่มึงคือแบ็คนะเว้ยคล้ายๆเจาคาเซโลอ่ะที่แบบ มึงคือแบ็คนะเว้ยฮัลโหลมึงคือกองหลังยิงยังคมเลยอ่ะนะครับ โอ้โห แล้วตอนนี้ครับชีเวลลากมา ชีเวลมาให้แฮร์รี่เคนที่ลงมาเชื่อม เมสันเมาส์แล้วเคนสอดขึ้นไปแล้วครับหลุดมายิงติดแต่เมาส์ยังตามมาซ้ำครับผมโอ้โห แล้วลงมาเชื่อมเกมก็ดีนะทำให้แบบได้บอลขึ้นไปแล้วก็วิ่งสอดขึ้นไปแล้วก็จ่ายได้นะครับแฮร์รี่เคน แล้วยิงมาตรงนี้โอ้โหมือเกือบโดนนะประตูลุกขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วเคนชานี้ไปแล้วครับมาให้ซาก้า บูกาโยซาก้า first touch เข้ามาซาก้าล็อกเข้าซ้ายย้อนมาก่อน มาถึงเดแคนไลท์ชิงกันชิเวลยิงไม่ได้ล็อกหนึ่งทีให้อาโนยิงเข้าไปครับผมย้อยๆยิงอยู่ตรงหน้ากรอบแล้วบอลมันแบบ ลอยย้อยๆเข้าไปนะแต่ถือว่าเข้าอยู่นะครับลูกนี้ แล้วตอนนี้ฝั่งขึ้นมาเปิดข้ามมาตรงนี้แรมเดลเซฟครับผมโอ้โหลูกนี้คือมันโอกาสเข้าเยอะมากแต่แรมเดลแม่งเซฟมันงงเหมือนกัน แล้วช็อตนี้พลาดแม็กควายยังชนได้อยู่ครับ แล้วไปแล้วช็อตสวนครับบูกาโยซาก้าเห็นแล้วครับแฮร์รี่เคนวิ่งแล้วก็ไปเลยครับผมแฮร์รี่เคน พอมีความเร็ววิ่งได้นิดหน่อยนะแล้ว first touch เข้าไปโลได้คมๆจบสกอร์คือคมอยู่แล้วแฮร์รี่เคนถ้าได้จบนะ โอ้โห พอ first touch ก็พอช่วยวิ่งได้นิดนึงเคนมันช้าอยู่แล้วเนาะพอได้ first touch นิดหน่อยก็ช่วยได้นะครับ แล้วตอนนี้เคนมาแล้วครับผมแรดฟอร์ด มาครับแรดฟอร์ดไปแล้วสุดเส้นแรดฟอร์ดลากสุดเส้นเลยแล้วก็ปาดมาให้ซาก้าโลเสาแรกครับผมโอ้โห ความเร็วอยู่แล้วนะแรดฟอร์ดลูกนี้ วิ่งคือ แบบดีดแซงไปเลยไม่ต้องตามนะแบ็กอีกฝั่งเมื่อกี้ มันตัดเข้าในเฉยเลยนะเหมือนจะเจอปาวาเมื่อกี้ปาวาไม่ได้เร็วมากไง แล้วมาอีกแล้วครับแรดฟอร์ดริมเส้น แรดฟอร์ดล็อกหนึ่งทีก่อน ยัดมาให้แฮร์รี่เคนต่อมาที่ลิสเจมแล้วซาก้าตรงนี้ไม่ล้ำก็โลเข้าไปเลยครับผมโอ้โห ตัวลุกเยอะมากนะขึ้นมาเต็มกรอบเลยนะครับ ลิสเจมมารับบอลในกรอบอ่ะโอ้โหนี่มึงแบ็คด้วยเพื่อน <laughs> แล้วไหลให้ซาก้าตรงนี้มันไม่ล้ำหน้าด้วยนะอีกฝั่งเขาถอยมาพอดีแล้วช็อตนี้มาที่โตโมริ ยัดมาถึงอาโนครับไปแล้วครับผมบูกโยซาก้า มาแล้วซาก้าซาก้าไหลมาให้เทนโล่งๆขอซัดเลยก็เรียบร้อยครับผมเทน มันคือเจ้ากันเซโร่เลยนะเว้ยเทนกับเจ้านี่แม่งคล้ายกันมากเลยเป็นแบ็คขวาเหมือนกันด้วยแล้วแม่งยิงโกงเหมือนกัน นะครับมีเหลี่ยมนอกกรอบคืออะไรมันยิงได้หมดเลยอะเทนกับเจ้าแม่งโคตรเถื่อนเลยนะ โอ้โห แล้วตอนนี้ฝั่งขึ้นเกมมาอยู่ ลิสเจมดักได้ แล้วปาแล้วให้ที่โฟเดนฟิลโฟเดนโฟเดนเห็นเสาไกลเปิดไปให้เลยครับผมแรดฟอร์ดมาแล้วครับผมเรียบร้อย โอ้แผ่นนี้เห็นไหมบอกแล้วการเปิดเสาไกลเอสองครั้งมันเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะ ถ้าเห็นแบบมองไปตัวเหมือนจะสอดมาเปิดไปแล้วเลยครับมันพร้อมยิงพร้อมวิ่งมาชาร์จทันทีนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาทางเมสันเมาส์แล้วแรดฟอร์ดหาช่องแล้วครับไปแล้วแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเปิด เอ สองครั้งเหมือนกันแต่เทนตรงนี้ยิงไม่เข้า <laughs> มันเป็นแบ็กนะความจบสกอร์เลยน้อยนะแล้วช็อตต่อเนื่องครับเคนดักได้โฟเดน ชนกันโดนชนครับผมได้ฟรีคิก นะครับแล้วเทนบอกว่าขอแก้มือหน่อยนะเมื่อกี้ที่ยิงพลาดไปขอลูกนี้ เทนก็ยืนเลยครับเลือกเลยครับเหยียบออกขวามานิดนึงนะกดขึ้นกดซ้ายยิงโค้งๆชนเสาเด้งเสาสองแล้วแรดฟอร์ดซ้ำครับผมโอ้โห เกือบจะไม่ได้นะลูกนี้นะโอ้โหเด้งเสาแรกแล้วไม่เข้ายังเด้งเสาสองดีที่ยังเด้งมาให้แรดฟอร์ดซ้ำนะครับ นะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full ทีมชาติอังกฤษยุคปัจจุบันนะงบสี่แสนก็ถือว่าได้ตัวโหดตึงๆเยอะเลยนะเห็นไหมที่ในทีมนี่คือตัวโหดเยอะเลย นะครับนะ ก็ใครอยากจะให้ส่งมาจัดทีมอะไรก็ส่งมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับหรือว่า ช่วงนี้คืออยากจัดทีมอันนี้มากเลยอะไอ ทีมนักเตะที่ย้ายไปลีกซาอุมีแต่ตัวโหดทั้งนั้นเลยนะเบนเซม่าโดอะไรต่างๆเนย์มาร์อะไรอย่างนี้เนาะก็ส่งมาจัดกันได้นะครับนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ใครชอบใจการจัดทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม bye bye ครับ ผมไม่กวายโดนแดงไป
Upside down.